ไม่เลือก ไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้เรามาดูอะไรพี่เหน่ง
วันนี้นะครับเราจะมา เริ่มโปรเจกต์เงินล้าน
ร้านเลยเหรอ
เงินล้านเห็นเขาบอกว่าทำรายได้วันละ หกพัน บาท
โอ้โห
โอ้
เจ้าของร้านก็ทำได้แล้วดิ
ขนาดนั้นเลย <laughs> เออใช่ใช่
เดี๋ยวถามเจ้าของร้านก่อนว่าทำได้หรือยัง
<laughs> ตามเทรนไงตามเทรนไงไปเดี๋ยวเราพามาดูที่จะซื้อนะครับคือของสิ่งนี้
ไม่ไม่พี่เหน่งเราเจออันนี้ก่อนที่จะประดับข้างหน้าพี่อะ
ฮะ อ๋อ มุกรู้จักไหมเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้ แต่หนูรู้เห็นเวลาแบบ หนังหรือละครเรื่องไหนที่แบบว่ายุคสมัยก่อนเขาก็จะมีตั้งไว้แล้วก็มีกระบวยตักน้ำกิน
อ่านั่นแหละเป็นตุ่มน้ำ
ตุ่มตุ่มเล็กไปไหม
ตุ่มน้ำตุ่มเล็กอยู่คืออยากจะเอาไว้หน้า เอาไปเอาไปเป็น prop prop
พอ
เอาไว้แบบว่าสำหรับคนที่มาแล้วก็ถ่ายรูป แต่ว่าอยากให้มีมีเป็นจุดที่แบบว่า เอ่อ มีน้ำตรงตรงนั้นน่ะ เอฟ ซี เวลาเขามาเขามาเห็นหรือว่านักท่องเที่ยวมาเขาเห็นตุ่มเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยมีน้ำ
เฮ้ยพี่เหน่งดอกต้นนั้นสวยมากเลยอะต้นสีแดงที่พี่ตัดของหนูทิ้งอะ
อะไร เป็นต้นที่ never die จริงๆ never die คือไม่ตาย ขนาดพี่ถอน ถอนออกไปแล้วนะ
ขนาดพี่เหน่งเอาไปโยนทิ้งนะคะมัน
ถอนแล้วก็โยนทิ้ง
มันเล็กมันก็ยังขึ้นมันสวยดีออกมันสีแดง
มันดูเป็นสีแดงมากเลย
เหมือนฤดูฤดูใบไม้ผลิ
ใบไม้ผลิ
เห็นไหมบ๊ายบายนะ
ฤดูใบไม้ผลิ
บ๊ายบายเบร อะ
ใบไม้อะไรนะมุก
ใบไม้ผลิ
ป้าเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าวันนี้เราจะมาซื้อต้นอะไรนะครับ เรามาร้านเดิมร้านเจ้าประจำ
กระบองเพชร
ร้านเจ้าประจำนะครับ
มุกมาร้านนี้กับพี่กี่ครั้งละ
สอง
สองครั้ง
สองครั้ง
ใช่ไหมคะอ๋อสองใช่ค่ะ สองครั้ง
อยู่ไหนล่ะ เอ๊ะนี่ก็ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่คนละคนละอันนี้ต้นมอกคณี เมนี่ ซื้อไปพร้อมกิน
เด็ดกินได้เลย
เด็ดกินได้เลยน้ำมะกรูดใช่ไหม
ส้มเหรอ ส้ม
ส้มส้มหรือเปล่าส้มเช้งเหรอ
ส้มเช้งหรือ
หรือมะนาว
มะนาว
ส้ม
ตอนเช้ามาเนี่ยเม เมปั่นน้ำใช่ไหม
อืมส้ม
มาเด็ดปุ๊บแล้วก็ ปั่นได้เลย
หมายถึงว่าน้ำมะกรูดเหรอ
อืม
น้ำอะไรที่
น้ำปั่น
กล้วยด่างเหรอกล้วยด่างมันเป็นพันธุ์ของมันอยู่แล้ว
โหเมื่อก่อนต้นละเป็นแสนนะเนี่ย ตอนนี้
เขาจะยิงกันตายเพราะกล้วยนี่แหละ
เหรอ
จริงเหรอ
ใช่
สมัยนั้นมันเป็นยังไงมุกกล้วยด่าง
กล้วยด่างคือแบบว่า หนูก็ไม่รู้ว่ามันเอากระแสมาแต่ไหนที่ว่าขายได้แบบว่าต้นละเป็นแสนเป็นล้านอะไรประมาณเนี้ย หนูตอนนั้นทุกคนบอกว่าเฮ้ยคุณหากล้วยด่างมาขาย <laughs> เห็นนี่คือใครอย่าแตะเลยนะ
พี่เด่นพาเดินอ้อม
พาเดินอ้อมครับ พาเดินชมสวน อบเชยมีหลายๆอย่าง นี่เรามาดูต้นนี้กันนี่ ต้น ยางนา เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าที่เราเลือกไหม
อันนี้มันไม่ใช่ขนุนอันนี้มันชมพู่
นี่เม
นี่ต้นขนุน
อืม
ดูดูป้ายดูป้ายเขาก่อนเขามีการโฆษณาด้วย
ยางนาใส่เชื้อเห็ดสามสิบห้าบาท
เชื้อเห็ด สามสิบห้าบาท มีเห็ดมีเห็ดอะไรบ้างมุก
เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดเผาะตะไคร้ผึ้ง เห็ดกอ
อ๋อนี่เหรอ
เห็ดกอนี่ไง
ใช่
หกชนิดหกพันวันละหกพันเหรอ
หกชนิด <laughs> มุกถ้ามุกยังอยู่กับพี่นะอีกสองปีมุกจะเป็นคนขายเห็ด
ขายเห็ด
อ่าขายเห็ด
มันจะเป็นเศรษฐีขายเห็ด
อ่าใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิใครอยากเป็นคนรวย
ใช่นะสิ ไม่ต้องไปถึงเอ่อดูไบนะคะ
อืม
ขายเห็ดที่บ้านก็พอ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ใช่นะสิใช่นะสิ
ใครอยากมีรถยนต์
ใช่นะสิใช่นะสิ
เอามอไซค์ไปก่อน
เอาใส่ไปก่อน อันนี้ บอกคุณแม่แล้วว่าเอา ห้าร้อยบาท นะครับเอาไป
อืม
เอาไปปลูกก่อนถ้า พอปลูกเสร็จแล้วก็ถ้าเราจะปลูกเพิ่มก็อาทิตย์หน้าเขาไปปลูกเพิ่ม
คือพี่เน่งหวังจะมีรายได้หกพันจากต้นนี้เลย
<laughs> หวังอย่างนั้นว่าจะมีรายได้หกพัน
วันละหกพัน
วันละหกพัน
เดือนหนึ่งก็
เท่าไหร่ ติ๊กตอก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 
อ๋อหนูจบป หก ก็คิดยากนะ
แสนสอง
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
หกหกสามสิ
มุกเขารู้เลยว่ามุกตกเลข
หกหนึ่งหก
หกหก
หกสอง
หกพันเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน
แสนแปด
เออแสนแปดแสนแปดแสนแปด แสนเดือนหนึ่งของมุกน่ะเขาชินเขายี่สิบวันเพราะว่าอีกสิบวันคือเขาหยุด
หยุดงาน
เขาหยุดงานไง
ก็เลยไม่มีรายได้
เออก็เลยไม่เก็บ อีกสิบวันไม่เก็บ ก็สั่งคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคุณแม่เพิ่นก็ใส่ถุงไปให้เรียบร้อยแล้ว
มุกดูซิมีเชื้อเห็ดจริงวะ
เนี่ยเมย์
หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
มีตะไคร่น้ำด้วย
เอ ฮะแถมไปเหรอตะไคร่น้ำ อ๋อมีตะไคร่ด้วย อันนี้คือต้น ต้นใบมันเหมือนกับต้นที่มุกเคยเห็นต้นยางนาพี่ไหมที่ตรงหัวมุมอ่ะ
เคยเห็นค่ะ
เห็นสังเกตหรือเปล่า <laughs> สังเกตหรือเปล่า
เห็นตอนนี้มันจะมี ตอนเออ <laughs> ถ้าเราขี่ไปอย่างนี้ใช่ไหมสระมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
ถ้าเราขี่มาจากตรงนู้นตื้อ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 แล้วก็แวตรงนี้ตื้อตื้อแล้วก็ขี่ไปตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนี้
เออเออจะเจอไหมเนี่ย
เอฟซีเข้าใจมาก
จะเจอไหมเนี่ย
<laughs> และอีกต้นหนึ่งต้นอะไรที่มันล้มใส่สระนะคะ
ต้นนั้นไม่รู้แต่ เอฟ ซี เขาบอกว่าให้ เอาเสาสร้างเอาเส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 าตั้ง
ไม่ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละพอมันโตๆมาใช่ไหม
มันก็จะเอ็นอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เอนลงไปสระน้ำแล้วก็ไปนั่งเล่นหรือว่าไปทำอะไรตรง
ไปดูต้นที่เราเอาไปกัน
ที่ร้านเนี่ยขายแล้วก็มีแทงยอดแสดงว่า มันอยู่ได้มันแทงยอดอย่างเงี้ย แสดงไม่ตาย สั่งไปห้าร้อยบาทนะผม
เราจะมีรายได้เท่าไหร่สั่งไปห้าร้อยบาท
หกสิบบาท <laughs> ได้หนึ่งแกง <laughs> สรุปปลูกได้สองปีได้หนึ่งแกงนะครับ อันนี้ต้นทุเรียน
มีคนบอกให้เราเอาทุเรียนไปปลูก
สี่ร้อยห้าสิบ
จะหาที่ก่อน
หาที่ก่อน นี่เมย์คือพี่อยากไปบอกว่า เอฟ ซี มาหรือว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยอยากให้มีจุดล้างมืออย่างเงี้ย ล้างมือเสร็จน้ำมันก็ไหลไปรดต้นไม้ไง บางทีคนมาเล่นร้อนเหนื่อยๆอ่ะ อยากให้เขาแบบว่าได้มีล้างมงล้างมือ
อย่างนี้เนาะทำแบบนี้เลยปะ
เอ่อแล้วก็เป็นเป็นซุ้มเหมือนซุ้มน้ำอ่ะตุ่มเป็นเหมือนสัญลักษณ์
ชะอมสวยมาก
แต่จริงๆแล้วเราใช้ก๊อก กระบวยเอาไว้โชว์
มุกเอาไปปักปะล่ะ
หนูปลูกแล้วสองต้น
เอาไปปักเพิ่มอีกไหม
โอ้โหสองต้นนั้นก็กินจนปาก
สองต้นกิน
ปากเหม็น
ก็มุกมุกชอบกินในเนี่ยยำหอยนางรม มุกบอกว่าวันก่อน
หนูชอบกินอันนี้กับส้มตำ
เขาเขาให้น้อยจังเลย
เออ
เขาให้น้อยจังเลย
สรุปกินได้ครึ่งเดียว
อันนั้นกระถิน
เอาละ
ใช่ อันนี้ผักขา หนูเคยเอาไปกินกับส้มตำแบบลวกกินกับพวกป่นพวกอะไร
อันนี้ผัก กินแล้วปากเป็นไง
ปากหอมมากเลยค่ะ
ปากหอมมาก
หอมแบบว่าคนอยู่ข้างๆไม่อยากอยู่ใกล้ หอมแบบไหนไม่รู้ <laughs> ไผ่กวนอิม
โอเค
สวยมาก
นี่เอาไปแล้วอยู่ตรงนี้
แม่ เดี๋ยวสิมาเอาอีกอยู่ปลูกซ้ำนี่ก่อน
ปลูกก่อน <laughs> ปลูก
ครับจำบ่เมื่อย จ่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ
พี่เหน่งเขาบอกเขาจะมาเอารายได้วันละหกพัน
<laughs> ปลูกเห็นแล้วก็ เป็นกระแสมากเลยอ่ะดังมาก อืม
คุณไม่
รุ่นนี้ไม่ตายค่ะ
ฮะ ต้นยานางมันเป็นญาติอะไรกับต้นนางยางนา
อะไรนะคะ
ต้นยานางเป็นอะไรกับต้นย่านางเอ้ย ต้นยางนาเป็นต้นอะไรกับต้น
เป็นญาติอะไรกับต้นยานาง
อะไรนะ
งงคนถามงงแล้ว
คนฟังก็ปวดหัวไปด้วย
อะไรนะ
ต้นต้นยานางมันเป็นญาติมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นต้นยางนามันเป็นอะไรกับ ต้นยานาง
เออ
เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะยานางมันเป็นเครืออันนี้มันเป็นต้นเลยค่ะ
อย่าถามอย่าถามหนูมากค่ะไป โอเคกลับบ้าน อามุก
อืม สูงพอดีกับหลังคารถเลย
พอดีเป๊ะเลยเราปลูกไว้ในรถเลยไหม อีกสองปีได้กินดอกเห็ดขึ้นเต็มเลย เห็ดขึ้นในรถ มะละกอโดนตัดเมื่อวานนะครับ หนึ่งต้น แต่ว่าที่เหลือเหลืออยู่ ไปไปเข้า มาดูตะกร้านะครับผม มาดูตะกร้าเผื่อว่าเอาไปเก็บผงเก็บผัก จะได้ อย่างนี้ก็สวยนะเมย์เนี่ย
เหรอ
นี่สวยไหม
หนูว่าอันนี้สวย
แบบไหน อ๋อนี่เหรอ อ๋อ มันมีตะข่ายไง อันนี้ก็ได้ อันนี้เท่าไหร่ครับแม่ ร้อยห้าสิบ มาร้านขายของพวกเครื่องจักสานนะครับเผื่อว่าเอาไปเก็บผัก มุกลองโชว์ดิ
มือละร้อย
โอ้คือคือ ดูดีมากเลยอะนางแบบนางแบบ
เก็บพริกเก็บผัก
เก็บพริกเก็บผัก อ่ะ
ได้แล้วนะคะ
อันนี้ไปจับปลานะครับ นี่ปึ๊บ โอ้ขวานได้ ของไงบอกป้า โอ้ของไงก็มี Let's go.